และในวันนี้นะครับกับรถยนต์รุ่นหนึ่งนะครับเป็นรถที่เป็นหนึ่งในขวัญใจมหาชนเลยนะครับเป็นรถ Mini SE 2023 ครับเป็นตัว Full EV หรือว่าไฟฟ้า 100% ครับจริงๆแล้วนะครับเป็นหนึ่งในยี่ห้อรถที่ผมชอบเลยและจริงๆก็เคยสะสมมาบ้างเหมือนกันวันนี้นะครับรู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะว่าปกติหน้าตารูปร่างหน้าตาโหดๆดูๆแบบนี้โดยเฉพาะสกู๊ปข้างหน้าเนี่ย สัญลักษณ์ของมันควรจะเป็นตัว Cooper S ซึ่งเป็นตัวที่ใช้คำว่าเป็นตัวซิ่งของ Mini เป็นตัวที่มีแรงม้าเยอะขับสนุกมากมายแต่จริงๆแล้วเนี่ย รถมินินะครับทุกๆรุ่นเลยใน body นะฮะ R6 เนี่ยนะครับเป็นรถที่ใช้คำว่ามี feeling ของรถสปอร์ตหรือความเป็นรถโคคาร์ทคือเป็นรถที่ขับสนุกมากๆเลยแต่ ในโหมดของ EV เนี่ยเป็นอะไรที่ผมสงสัยมากๆเลยแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่จะทดสอบมันในวันนี้ครับ และที่สำคัญเลยนะครับสิ่งที่มินิ touch up รุ่นนี้ขึ้นมาเพื่อที่ให้ดูมีความดุดันมากขึ้นที่เราสังเกตเห็นเนี่ยนะครับบนรถจะไม่มีโครเมียมอยู่บนรถเลยแม้แต่นิดเดียวซึ่งเขาก็ black out คือภาษาเป็นภาษาของ บริษัทรถยนต์ที่ทำรถ black out ก็คือทุกๆอย่างที่เป็นโครเมียมที่เราเคยเห็นไม่ว่าจะเป็นขอบกระจกขอบไฟหน้าหรือใดๆเนี่ยถูกทำเป็นสีดำหมดเลยผมว่าแบบนี้ก็ดูเท่ดูดุแล้วก็ดูลงตัวดีครับ อย่างที่สองเลยที่เห็นนะครับเวลารถวิ่งมาข้างหน้าเนี่ยเราจะมีสกู๊ปอยู่ข้างหน้าซึ่ง พูดไปในตอนต้นแล้วสกู๊ปเนี่ยนะครับเป็นตัวบ่งบอกว่าเป็น Cooper S ในเวอร์ชันที่แล้วคือเป็นรถตัวที่เป็นเครื่องยนต์ที่มีแรงม้ามากแล้วเป็นใช้คำพูดง่ายๆเลยก็เป็นมินิตัวซิ่งอะครับแต่ปรากฏว่าตัว SE 2023 ตัวนี้นะครับใส่สกู๊ปหลอกมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของความเป็น EV เนี่ยมันไม่ได้ต้องการระบายความร้อนใดๆเลยแต่ก็อย่างแรกเลยที่มินิตระหนักแล้วทำให้ท่านผู้ชมทุกท่านก็คือความเท่ครับและอันต่อไปที่น่าสนใจมากๆนะครับคือล้อขอบ 17 อันนี้นะครับซึ่งเป็นดีไซน์ที่แปลกตาแต่ก็ดูล้ำยุคดูล้ำสมัยดีครับผมก็สงสัยว่าทำไมล้อถึงออกมาเป็นลายนี้นะครับปรากฏว่ามีเหตุผลคือทำให้รถเนี่ยวิ่งได้ไกลขึ้นกว่าเดิมเนื่องจากว่า aerodynamic ของล้อเนี่ยนะครับไม่มีการเก็บลมเอาไว้ข้างในคือลมสามารถผ่านไปได้เลยสามารถทะลุผ่านช่องลมแล้วก็ออกไปข้างหลังได้เลยไม่มีการตีลมหรือว่าอู้ลมไม่น่าเชื่อนะครับการออกแบบง่ายๆแบบนี้ทำให้รถวิ่งได้ไกลมากกว่าเดิมแล้วเป็นที่สังเกตนะครับว่าถ้าเราเห็นมินิตัวนี้นะครับวิ่งอยู่บนท้องถนนด้วยล้อนี้ จงทราบไปเลยนะครับว่าเป็นตัว SE 2023 คือเป็น Full EV ของมินิครับ และถ้าพูดถึงขุมกำลังของ Mini ตัว SE เนี่ยนะครับ จะมีแรงม้าอยู่ที่ 184 แรงม้าครับ ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับสำหรับรถไซส์เล็กขนาดนี้นะครับ สำหรับตัวแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมนะครับ ขนาด 32.6 กิโลวัตต์อาวนะครับ ระยะทางสำหรับการวิ่งนะครับ ใช้ได้อยู่ 217 กิโลเมตรนะครับ ต่อการชาร์จใน 1 ครั้งครับ และสามารถชาร์จได้ทั้ง AC และก็ DC ครับ และตอนนี้นะครับเราไปดูดีไซน์ข้างในกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ข้างในก็เป็นแบบ Pilot Style นะครับในการออกแบบและการตำแหน่งของผู้นั่งผู้ขับขี่ ซึ่งยังเป็น Original Style ของ Mini อยู่นะครับ แล้วที่เห็นชัดเจนเลยคือมีmoonroof 2อันนะครับ ซึ่งอันหน้าเนี่ยเป็นอันเดียวที่เปิดใช้ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ เป็นรถที่ถ้ารถที่มีmoonroof เนี่ยนะครับจะเป็นหนึ่งใน option แรกที่ผมมองหา ซึ่งอันนี้ตอบโจทย์มากๆ ก็ข้างในเท่น่ารักนะครับ เบาะก็เป็นลายเฉพาะของเขาซึ่งดูคล้ายๆ เป็นลายธงหมากรุก แต่ว่ามีคลิปเหลืองก็เท่ดีนะครับ แล้วก็ข้างในดูคร่าวๆแล้วการใช้งานน่าจะใช้งานไม่ยากนะครับ แต่ว่าจอตรงนี้ใหญ่ดีมากๆเลย รู้อะไรไหมครับ ผมอยากขับมากๆแล้วครับ อยากทดสอบเลยไปกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับกับ Mini SE 2023 นะครับ เป็นรถที่เป็น Full EV นะครับ อย่างแรกเลยเวลาที่ขึ้นมาสัมผัสในตัวรถแล้วครับ ขึ้นมาปุ๊บผม พอเริ่มออกรถไปนะครับ พอถนนเริ่ม ว่างๆ โล่งๆ ลองกดคันเร่งดูนะครับ เนี่ยครับ ว้าว มีการตอบสนองที่ดีมากๆ บอกเลยนะครับ ระบบกำลังหรือพลังของเครื่องเนี่ยนะครับ 184 แรงม้า พูดเลยว่าแรงจริงครับ ถ้าสมมติว่าวิ่งวิ่งมาแล้วกดคันเร่งนะครับล้อนี่มีฟรีระหว่างทางตอนที่ take off ออกไปด้วยครับ อันนี้ประทับใจมาก คือตอนแรกก็ คิดว่าก็คงเป็น EV อีกคันหนึ่งแต่ปรากฏว่าอัตราเร่งใดๆนะครับ Amazing มากเลยครับ สุดยอด ช่วงล่างเนี่ยครับเป็นสิ่งที่มินี่ภูมิใจมากๆกับ setup แบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาทดลองขับหรือว่าได้เป็นเจ้าของแล้ว ถ้ารถมันมีความแข็งเนี่ยมันคือ setup ที่ทำให้รถมีความเป็นสปอร์ตตอบสนองที่ดี ขับได้สนุกและมันยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ถ้ามาถึงเรื่องภายในนะครับ ก็ยังถูกออกแบบสไตล์ที่เป็น Pilot อยู่ก็คือผู้ขับขี่ก็เวลาขึ้นมาขับมินี่เนี่ยพอเข้ามานั่งในตำแหน่งเนี่ย จะรู้สึกว่า อยู่ในตำแหน่งของการเป็นเหมือนนักบินหรือว่านักขับที่แท้จริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยที่มีความหนานะครับ ให้ความรู้สึกเป็นสปอร์ตแล้วก็ตำแหน่งเบาะที่นั่ง ในเรื่องความสวยงามไม่ต้องพูดถึงครับ ข้างในนี้เท่มากๆเลยครับ หน้าจอตรงนี้ชอบมากเลย เป็นอันใหญ่ๆนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นปุ่มทุกอย่างก็ใช้ง่ายมากครับ ปุ่มที่ใช้งานจริงๆมีแค่ 3-4 ปุ่มอยู่ตรงใต้สวิตช์แอร์เฉยๆนะครับ ถ้าจะย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องพลังหรือว่าอัตราเร่งนะบอกเลยว่า Amazing มากครับ 184 ม้า แต่ว่าอัตราเร่งแรงแล้วก็ฟินสำหรับคนขับมากๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นถนนปิดนะครับ ไม่ใช่ ใช้คำว่าไม่ใช่ถนนเปิดที่มีการจราจรนะครับ ผมจะลองดูอัตราเร่งตอนนี้คือจอดนิ่งๆแล้วนะครับ ดูนะครับ อันนี้จากนี้ไปตรงนู้นสักประมาณ 200 เมตรได้ ในขณะที่ความเร็ว 50 กว่ารถยังฟรีอยู่เลยนะครับ ว้าว เบรกครับอึ๊บ แจ๋วมากครับ ก็คือ ใช้คำว่า ระยะเบรกก็ค่อนข้าง ใช้คำว่าเปรียบเทียบกับรถสมรรถนะสูงๆที่เป็นรถ sport car ได้เลยครับ ดีมากๆครับ ความรู้สึกของแป้นเบรกที่เวลาเหยียบเข้าไปนะครับ เป็นน้ำหนักที่ดีแล้วก็ perfect มากๆเลยนะครับ ก็ตอบสนองได้ดี ระยะเบรกค่อนข้างสั้นเนี่ยครับดู นี่อัตราเร่งแบบว่าฟินมากครับ ช่วงล่างก็ตอบสนองได้ดีนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับ Mini SE 2023 Full EV ของ Mini นะครับบอกเลยว่าภายนอกเท่แน่นอนครับ และภายในก็สวยงามสมรรถนะไม่เป็นสองรองใครครับ โดยเฉพาะพลังของ EV อาจจะมีแรงม้าแค่ 184 แต่บอกเลยว่าแรงแน่นอนครับ ผมไม่ได้ลอง top speed หรือรถเร็วเท่าไหร่วิ่งเต็มที่เมื่อกี้ก็ไม่เกิน 90 แต่ว่าการใช้งานบนถนนเนี่ยนะครับค่อนข้างโอเคครับแล้วก็มีการตอบสนองให้ดีพวงมาลัยก็ให้ความเป็นสปอร์ตช่วงล่างนะครับเป็นสิ่งที่มินิภูมิใจมากๆ ก็คือ setup แบบนี้หลายท่านมาลองขับหรือว่าซื้อไปใช้แล้วนะครับอย่ารู้สึกเลยว่ามันกระด้างหรือแข็งเกินไปมันเป็น setup ที่มินิตั้งใจ setup ให้ออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งบอกเลยว่าสำหรับคนที่ชอบรถความเป็นสปอร์ตเนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยนะครับนอกจากนั้นระยะเบรกนะครับก็มีระยะเบรกที่ค่อนข้างสั้น ถ้ารถมีความเร็วมาเบรกเนี่ยไม่ต้องใช้ระยะทางไกลๆที่จะเบรกรถให้อยู่นะครับแล้วก็ชอบดีไซน์ของล้อมากเลยที่ไม่ใช่แค่สวยแปลกตา แต่ทำให้รถวิ่งได้ไกลขึ้น เป็นเรื่องของ aerodynamic ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าล้อจะมีผล ตรงนี้มินิเอานำมาใช้ ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นเจ้าแรก ๆ เลยที่นำมาใช้แล้วพูดถึงด้วยครับ จริงๆแล้วรวมๆคันนี้นะครับ ถ้าคะแนนเต็ม100ผมให้สัก 110 เลยนะฮะดีดีมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรที่เรารู้สึกว่า ไม่โอเคสำหรับคันนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับคนที่ต้องการเป็นเจ้าของรถที่มีความเท่ มีความ cool น่ารัก แล้วก็มีความดุความโหด แล้วก็มีสมรรถนะที่ดีนะครับ ยังไงก็สนใจนะครับมินิ 2023 SE นะครับ เชิญที่โชว์รูมมินินะครับเพื่อที่จะทดสอบหรือว่าชมตัวจริงนะครับ พร้อมกับพูดคุยกับเซลล์ได้เลย แต่เท่าที่ทราบนะครับ มินิก็ก้าวล้ำไปอีก stage หนึ่งคือ ถ้าสั่งซื้อออนไลน์นะครับจะได้ส่วนต่างส่วนลด แล้วก็ได้สิทธิพิเศษหลาย ๆ อย่างมากพอสมควร ซึ่งจริง ๆ แล้วที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็ใช้ระบบการซื้อรถแบบนี้แล้ว วันนี้ก็ดีใจมาก ๆ เลยนะครับ ที่มีโอกาสได้มาทดสอบแล้วก็ จับต้องตัวจริงของ SE Mini 2023 ครับ ในช่วงต่อไปนะครับคันโปรดคนดังนะครับ วันนี้เราจะไปพบกับใครนะครับ ติดตามชมกันเลยครับ